วิธีการสมัครวงเงินกู้ยืมกับบัญชี line bk มีขั้นตอนยังไงไปดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะที่กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ ก่อนที่จะสมัครวงเงินกู้ยืมนะคะ กับบัญชี line bk ก็ต้องเปิดบัญชี line bk ก่อนนะคะ ดาแปะลิงก์วิธีการสมัครเปิดบัญชีกับ line bk ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ เมื่อสมัครเปิดบัญชีกับ line bk สำเร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนในการสมัครวงเงินกู้ยืมกับ line bk ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เข้าไปในแอปพลิเคชัน LINE ได้เลยค่ะ จากนั้นกดตรง Wallet ค่ะ แล้วก็เลือก line bk ค่ะ ใส่รหัสผ่านนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าหลักของบัญชี line bk แล้วนะคะ ให้เลื่อนขึ้นค่ะ จะเจอคำว่าวงเงินให้ยืม ก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นกดสมัครค่ะ จะมีรายละเอียดตารางเปิดเผยข้อมูลผลิตภัณฑ์ ก็ลองอ่านดูรายละเอียดนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นและกดยอมรับค่ะ ต่อมานะคะก็คือความยินยอมในการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ก็อ่านดูรายละเอียดและกดยอมรับค่ะ จากนั้นในการยืนยันข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก็กดยืนยัน พอมาหน้านี้ก็ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ กดจิ้มไปแต่ละช่องได้เลยค่ะ จะมีเมนูให้เลือกนะคะ เลื่อนขึ้นและก็ให้ใส่ข้อมูลให้ครบทุกช่องและกดต่อไปนะคะ ต่อมานะคะก็ระบุสินเชื่อที่มีว่าเรามีกี่ที่และจำนวนสินเชื่อรวมที่มีปัจจุบันนั้นเท่าไหร่ จากนั้นกดต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและกดยืนยันนะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลโดยวิธีการผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ก็อ่านดูรายละเอียดนะคะ จะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ได้เป็นสิทธิของเราค่ะ ข้อมูลนี้นะคะเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งที่ใช้ในการพิจารณาสินเชื่อนะคะ จากนั้นกดตกลงค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะคะ เงื่อนไขในการให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ก็กดตกลงค่ะ และก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้เป็นข้อมูลความยินยอมในการนำข้อมูลที่ได้จากบริษัท ข้อมูลเครดิตมาใช้จัดทำแบบจำลองด้านเครดิต อ่านดูรายละเอียดนะคะ และเลื่อนขึ้น เราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ได้ เขาบอกว่าไม่มีผลต่อการพิจารณาสินเชื่อค่ะ จากนั้นกดตกลงค่ะ ต่อมานะคะ ข้อกำหนดและเงื่อนไข ให้เราติ๊กให้ตรงเครื่องหมายวงกลมมีเครื่องหมายถูกเป็นสีเขียว ถ้าเรายินยอมในเงื่อนไขต่างๆ โดยเข้าไปอ่านดูรายละเอียดแต่ละข้อนะคะ เข้าไปตรงหัวข้อแรกก่อนนะคะ เลื่อนขึ้นนะคะ แล้วก็กดยอมรับนะคะ เมื่อเรากดยอมรับนะคะ ตรงเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้ค่ะ จะเป็นวงกลมสีเขียว ต่อมาหัวข้อที่2นะคะ ก็เลื่อนขึ้นและกดยอมรับนะคะ จากนั้นก็กดเข้าไปที่หัวข้อที่3 เลื่อนขึ้น ข้อนี้จะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ได้ ไม่มีผลต่อการพิจารณา จากนั้นกดตกลง เมื่อตรงนี้เป็นปุ่มสีเขียวสามารถกดคำว่าต่อไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นการให้ส่งเอกสารนะคะ โดยให้ส่งรูปรายการเดินบัญชี หรือ statement ย้อนหลังนะคะ ให้เลื่อนขึ้นค่ะ ถ้าเป็นรายการเดินบัญชีที่เรามักจะขอ statement ผ่านแอปธนาคาร หรือ e-statement นะคะ ใช้รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 7 เดือนนะคะ รวมหน้าแรกที่มีเลขบัญชีด้วยนะคะ หรือจะถ่ายรูปสลิปเงินเดือนล่าสุดและรายการเดินบัญชีย้อนหลัง 3 เดือนก็ได้ หรือว่าจะถ่ายรูปสมุดบัญชีทุกหน้าที่มีรายการเดินบัญชีย้อนหลัง 3 เดือน รวมหน้าแรกที่มีเลขบัญชีก็ได้นะคะโอเค จากนั้นวิธีการอัปโหลดนะคะ เมื่อเราถ่ายรูปหรือว่าแคปหน้าจอรายการเดินบัญชีย้อนหลังของเราเก็บไว้ในเครื่องแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพนะคะ โดยวิธีการอัปโหลดนะคะ ให้กดตรงเครื่องหมายบวกค่ะ จะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เลือกตรงเอกสารค่ะ และเลือกตรงรูปนะคะ ของดาเนี่ยจะเป็น statement ที่ดาได้ขอผ่านแอปธนาคารนะคะ และดาก็ได้แคปหน้าจอไว้นะคะ จากนั้นก็กดอัพรูปต่อไปก็ทำเช่นเดิมนะคะ ก็กดบวกตรงนี้ค่ะ และเลือกเอกสาร เลือกรูป ตอนนี้ก็จะมีรูปของ statement 2รูปแล้วนะคะ กรณีที่เรามีมากกว่านี้ก็ทำเช่นเดิมค่ะ ให้อัพรูปให้ครบนะคะ เมื่อครบแล้วก็กดต่อไปค่ะ เมื่ออัพรูปเสร็จแล้วนะคะ ให้รอการพิจารณาค่ะ การพิจารณานะคะจะอยู่ที่ 1-3 วันทำการนะคะ จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับการพิจารณาของ line bk ค่ะ จะมีการแจ้งเตือนให้เราทราบผลทาง Line Alert ด้วยนะคะ หรือว่าเรานะคะจะเข้ามาเช็คในแอป Line ก็ได้นะคะ เดี๋ยวกดกลับไปที่หน้าหลักก่อนนะคะ เวลาที่เราจะเข้ามาเช็คสินเชื่อนะคะ ว่าสินเชื่ออนุมัติหรือยังผ่านหรือยังนะคะ สามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อผ่านขั้นตอนของการอนุมัติสินเชื่อแล้วนะคะ ในขั้นตอนของวงเงินที่เราจะได้รับจะอยู่ตรงนี้นะคะ และเราสามารถเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการจริง โดยกดตรงวงกลมสีเขียวเลื่อนไปที่จำนวนเงินที่เราต้องการนะคะ อย่าลืมนะคะ เช็คอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ด้วยนะคะ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แน่ใจไหมว่าเราจะสมัคร จากนั้นเราก็กดสมัครค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้อ่านสัญญาสินเชื่อวงเงินให้ยืมและกดต่อไปค่ะ เมื่อขึ้นหน้าจอนี้จะเป็นการสรุปสินเชื่อวงเงินสินเชื่อว่าได้เท่าไหร่ ดอกเบี้ยรายปีเท่าไหร่ เราก็ตรวจเช็คดูและก็กดตกลง จากนั้นให้รอผลอนุมัตินะคะ ภายใน 1 วันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการขอสินเชื่อวงเงินให้ยืมสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ